อีกหนึ่งเรื่องที่จะมากระทบต่อระบบเศรษฐกิจของไทยเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกเหนือจากเรื่องสุขภาพแล้วนั่นก็คือค่าฝุ่น PM 2.5 นะครับหลักๆเนี่ยกระทบเรื่องสุขภาพของประชาชนอยู่แล้วแต่ก็จะลุกลามไปถึงเรื่องของเม็ดเงินเรื่องของระบบเศรษฐกิจด้วยเช่นเดียวกันนะครับและปัญหาอุปสรรคสำคัญในการดับไฟป่าบางจุดเนี่ยคนเข้าไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าถึงได้จำเป็นต้องอาศัยช้างมาช่วยครับ
ค่ะ
ให้น้องมาช่วยหน่อยนะคะอาศัยกำลังของน้องหน่อย
น้องมาช่วยหน่อย นี่ครับ <laughs> คือเขามีแรงเยอะอ่ะเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับนี่เป็นพระครูอ๊อดวัดเจดีย์หลวงพร้อมชาวบ้านและก็ผู้ประกอบการปางช้างที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่กว่า 20 คนเลยครับช่วยการนำช้าง3เชือกมีชื่อด้วยนะ
ค่ะ
เอ็นดูเนาะ
มีช้างพลายวาเลนไทน์พลายแสนแชมป์และ
ค่ะ
มีพังแสนเดือนด้วย
ค่ะ
เป็นช้าง3เชือกครับเข้าร่วมปฏิบัติการทำแนวกันไฟในพื้นที่ตำบลกึดช้างที่อำเภอแม่แตงครับคือช้างเนี่ยเขาไปได้ทุกที่ไง
ใช่
ค่ะ
คือถิ่นทุรกันดารหรือว่าไปเจออุปสรรคบางทีมีต้นไม้ขนาดใหญ่ขวางอยู่เนี่ยเขาสามารถจัดการได้หมดเลย
อืม
และหลายคนก็จะรู้นะคะใครที่ติดตามข่าวมาตลอดช้างในความดูแลของพระครูอ๊อดเนี่ยเขาจะมีช้างตระกูลแสนอะไรอย่างเงี้ยที่ขึ้นต้นด้วยแสนแสนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นะ แสนแชมป์แสนเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปปฏิบัติการนะครับไปร่วมกับเจ้าหน้าที่ด้วยครับในการทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่าส่วนค่าฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 ที่เชียงใหม่เมื่อวานนี้ค่าฝุ่นสูงสุดอยู่ที่ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวพุ่งสูงถึง 72 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับส่วนจุดความร้อนหรือว่าการเผาไหม้รวม 16 อำเภอล้อมรอบตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะครับอาการยังน่าเป็นห่วงอยู่นะสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจจริงๆครับ
ค่ะขยับมาที่ลำปางกันบ้างนะคะพี่น้องที่ลำปางเป็นยังไงกันบ้างคะเพราะว่าเกิดไฟไหม้ป่าสองข้างทางเลยถนนสายอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางเกิดเป็นกลุ่มควันหนา ปกคลุมถนนไปหมดแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะในอำเภอวังเหนือพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอาสาสมัครดับไฟป่ากว่า30นายเลยนำรถบรรทุกน้ำจำนวน7คันฉีดน้ำดับไฟที่กำลังโหมไหม้สองข้างทางระยะทางเนี่ยยาวเป็นกิโลอยู่นะคุณผู้ชมเพราะว่าคือถ้าไม่มาช่วยกันตอนนี้เนี่ยเกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้วิสัยทัศน์ไม่ได้เลยค่ะแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ก็ใช้เวลากว่า1ชั่วโมงคุมไฟได้สำเร็จแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วจริงๆแต่ไม่รู้นะอันนี้ว่าเกิดเพราะอะไรไงเดี๋ยวคงต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะคือพอควบคุมเพลิงได้สำเร็จเนี่ยพบว่าพื้นที่ป่าที่ถูกไฟไหม้เสียหายไปกว่า100ไร่เลยนอกจากนี้ขณะดับไฟป่าอย่างที่บอกก็คือ ไปพบรถเก๋งคันสักครู่เนี่ยค่ะ
ครับ
เกิดเสียหลักตกข้างทางนี่เคราะห์ดีนะคะเสียหายแค่รถคนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บมากค่ะ
คือบางทีมองไม่เห็นนะดูจากภาพตรงนี้คือทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยคือแทบมองอะไรไม่เห็นนะ
ค่ะ
ค่ะ
บางทีขับมาอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ต่างกับที่จังหวัดนครพนมครับพื้นที่อำเภอชายแดนริมฝั่งแม่น้ำโขงก็พบค่าฝุ่น PM 2.5 สูงเกิน 100 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับแล้วยิ่งเห็นภาพมุมสูงเนี่ยก็จะเห็นว่าทั้งเมืองปกคลุมไปด้วยฝุ่นเลยนะครับสาเหตุหลักๆก็คือประเทศเพื่อนบ้านเผาป่าต่อเนื่องเกษตรกรเผาป่าในพื้นที่แนวโน้มก็กระทบยาวไปถึงเดือนเมษายนเลยครับเพราะว่าอากาศร้อนอบอ้าวครับ ชาวบ้านริมฝั่งน้ำโขงเนี่ยบอกว่าช่วงนี้อากาศแย่มากเลย
อืม
มีฟ้าหลัวทั้งวันทั้งคืนเลยดูสิครับคุณผู้ชมเนี่ยมันเป็นฝุ่นไปหมดปกคลุมไปหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
มองอะไรไม่ชัดเลยอะ
บางวันนะ มีกลิ่นเหม็นไหม้ด้วยครับลอยมาครับแล้วก็มีความกังวลมากว่าจะเกิดอันตรายถามว่าเราดูแลตัวเองยังไงอ่ะมันทำอะไรไม่ได้อ่ะต้องมาขายของต้องมาตั้งแผงขายผักแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องทำมาหากินนะครับทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ
มันไม่ใช่หมอก อันนี้มันเป็นควันจากเวียดนามที่เขาเผาจากภูเขาฝั่งนู้นนะครับ
อ๋อ จากลาวเนาะ
ครับใช่ ลาวเขาไม่เผาหรอกเผามาจากนู่นเวียดนามนั่นแหละ
อ๋อมันมาไกลขนาดนั้นเลยเนาะมาลมมาก
ครับ ปกติเนี่ยถ้ามันจะปลอดโปร่งจริงมันจะมองเห็นภูเขาเนี่ยใกล้ๆนี่เอง
โอ้นะครับทำอะไรไม่ได้เลยคุณผู้ชมแล้วเราจะ
ค่ะ
ค่ะ
ป้องกันยังไงดีตอนนี้คนในพื้นที่บอกว่าภาวนาอยากให้มีฝนตกอยากให้มีพายุฤดูร้อนกันหน่อยนะครับก็ต้องเตือนกันนะครับเรื่องของพายุฤดูร้อนเดี๋ยว 29 มีนาคมถึง 1 เมษายนนี้ประเทศไทยตอนบนจะได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงก็เตือนกันด้วยละกันเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ประเทศไทยตอนบนก็คือทุกภาคยกเว้นภาคใต้แหละค่ะ
อืม
มีโอกาสเจอได้หมดเลยนะคะฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดูเรื่องของค่าฝุ่นกันหน่อยดีไหมคะ
โอ้ค่ะ
ครับ
เช้านี้เนี่ยค่าฝุ่นของ
ค่ะ
นี่ค่ะ
IQ Air นะ
ตี 5:45 นาทีนี่เองคุณผู้ชมไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเชียงใหม่คุณภาพอากาศแย่ติดอันดับ
ค่ะ
13 ของโลกแล้วก็ตามมาติดๆคือกรุงเทพ
ค่ะ โอ้อยู่ติดกันเลยอ่ะ 13 14
อันดับ 14
แต่ว่าถ้าเกิดดูข้อมูลจากวันสองวันที่ผ่านมาเหมือนจะดีขึ้นสักนิดไหม <chuckles> พูดได้ไม่เต็มปากเหมือนกันเพราะว่าก็ยังดูแย่อยู่ดีอะนะ
เลยอ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ